เออเออ น่าจะประสบความสำเร็จอยู่หรอกเกมนี้
ใครวะ
ดูนี่ไงเทพโยไงดูจากการต่อสองหนึ่งแล้ว
ฮะ ไหนฟุตบอล
ไอ้เตี้ยเตะกันสาม ได้มาแล้วเข้ากับใส่เลยได้มาเจ็ดร้อย
ครับมาชมเทพโยต่อสองหนึ่งนะครับ แปรข้ามฟรีนะครับฝั่งนี้ เดินสายนะครับ
เออปาดหมุนจิ้วเลย
อ่าฝั่งนี้เดินสายมาจาก มาจากชลบุรีใช่ไหม ฝั่งนี้เดินสายมาจากชลบุรีแหลมฉบังครับ ครับเทพโยต่อสองหนึ่งครับมาดูครับ อ๋อครับเทพโยครับเทพโย ลูกนี้หัวสามมิตินะครับ
พี่แท็กซี่ลงไปเตะให้เลยเด้อแท็กซี่อยู่ไหนวะ
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับห้าสิบแปดท่านนะครับ ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ
ไปเตะสาทรที่ละร้อย
เอายังไงครับลูกนี้แหลมฉบังโอ้โหลูกนี้แปรยังไม่ถูกลูกนะครับ
ไปยืนรอเตะไปได้บ่
เทพโยบอก ได้เหลี่ยมใส ต่อสองหนึ่งสี่ต่อหนึ่ง
เหลือ อยากมวยใหญ่ อยาก
เอา
มันจะใช้แรง ว่าจะเหลือ
เมื่อกี้ใครชนะครับ ตอนแรกจะฝั่งไหนต่อมาดูเอาฝั่งพี่เล็กต่อตอนแรกจะฝั่งพี่เล็กต่อ ไม่มีใครรอ ผมแลกข้ามได้ไหม
หกต่อหนึ่ง
แลกข้ามพี่เขาได้ไหมครับแต้มนี้
ใครอ่ะ ไหน
นี่
ได้ดิ
นะ เมื่อกี้ใครยกเขาให้ให้พี่เขา อ๋อปาเล็ก ก็ไม่ใช่ใคร
โจโจยกให้
อ๋อ มันก็ไม่มีตัวยกอีกอะ เอาจะไปเหยียบไม่เหยียบไหน
ไม่เหลี่ยมเราได้อยู่แล้ว
เตะได้เหรอ
สามสอง
เอาอะไรเป็นสามคนนะ เอาตอน
ลูกจกเขาบอก เขาก็ลูกพญานาค
สามคนแล้วใครจะเป็นคนข้าม ใครข้ามต้องมีข้ามแยกข้ามกันนะ เขาข้ามคนเดียวนะ
ฮะ
แลกข้ามกันนะ ไม่ใช่
และข้ากับพา
ไม่ให้เขาข้ามคนเดียวแลกข้ามกันได้ ไม่ใช่ข้ามทั้งสาม ต้องไปสามคนเลยเหรอ
น้องเขาไม่เอาเขาบอกเขากลัวลูกพญานาค เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอก
แล้วคุณ มีใครบ้างสายนั้นน่ะ โจมาอีกคนหนึ่ง
ตู้บอล
โอ้ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า
มันเมื่อยแล้วมันเถิบไปลง เออถ้าถ้าพี่คนนี้ยก ได้อยู่เพราะพี่นี่สิเกียวซอย ได้สองสามผมเตะ เพราะเพิ่นเพิ่นสิเป็นคนทั้งเสิร์ฟทั้งเกี่ยวเขา แต่หามวยเขาเขาจะเป็นมวยแบบ
โอ้โหเทพโยนำขาดนะครับ เจ็ดต่อหนึ่งนะครับเทพโย
ยี่สิบยังไม่ยัง
นำขาดลอยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ
มันเลยเล่นในโลกกันไหม
บอลก็เสียสองร้อย
มันเล่นหัวไก่กันไหม
บอลก็เสียสองร้อย ถ้าไปจับขานอกไป เอาตกลงยังไง ตกลง เอาแค่เออถ้าคุณโจมายิงก็ไม่บ้าเลย นี่ตู้มัน
สามคนละมันยิ่งโอละเวงอ่ะผมบอกเลยมันสู้สองไม่ได้นะ ผมเล่นไม่ได้จริงๆถ้าให้ถ้าให้เราสามคนเนี่ย
บอลบอลข้ามใช่ไหมบอลข้ามใช่ไหมบอลมันก็เตะฟรีดี
เออ เตะดีอยู่มันจะยกให้กันได้ไหม
ได้มันจะ
เอาได้ครับ
ทีมเวิร์กอยู่ ถ้าสองสองมันมีพื้นที่เราเจาะเตะได้
โอ้เทพโย
คนละร้อย วัดจากใบ
ฮะ
เราก็สามร้อยเขาก็
เทพโยชนะขาดนะครับ
เอองั้นได้อยู่ช่างมาเถอะ
อ้าวเตะไปดิ
เทพโยชนะขาดลอยนะครับต่อสองหนึ่ง
ไอ้เหลือ บอกว่า เทียบโย่ชนะ พุทธชนะไอ้ในรอบปีเลย ตัวเขาบอกสองหนึ่งไปตัวมา
กะลาหาเหลี่ยมนะครับกะลาพม่านะครับมาหาเหลี่ยมอยู่นะครับ
ไปไม่ไปไป เอาเงินไปให้เขามาเตะด้วยเฉยๆเนาะ
นี่ครับทีมงานของพม่านะครับ
ให้เตะกูหน่อยไหมร้อยหนึ่ง
กะลาโจโกะตอนนี้กำลังจีบเหลี่ยมอยู่นะครับนี่เจ้าโกะนะครับ
บ่เตะกี่ปาเตะบ่เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เออสองสองเตะโลก
สองสอง บอกว่าผมข้ามผมข้าม
อ่ะเสียงขนมปังนี่นี่แลกข้ามได้เลยอ่ะตอนแลกข้ามได้เชื่อผม
ผมข้ามผมข้ามเลย โอ้ยใหญ่
โอ้ยเราประกันขายเอ้ยเพิ่นแล้วลุ้มเอาผม
เขาข้าม เขาข้ามแลกกับเดี๋ยวก่อนข้ามแลกกับเดี๋ยวก่อนนะ
ปัดเตี้ย
ข้ามแลกกับปลาเตี้ยกินปลาเตี้ยแค่นั้นแหละคิดเอากินหน่อยเดียวขี่หน่อยเดียว ก็
เอา
คิดเอา กินได้ถ้าตัวตัวยกเท่ากันกินได้ ถ้าตัวยกเท่ากันกินได้
ครับโจ
เชื่อผมถ้าตัวยกเท่ากันกินได้เพราะว่า
โยกโจได้ดูได้ปะ
นะ
อันนี้เขาเป็นตัวยกเขาไม่ได้ข้าม
ไอโจต้องต้องถามไอโจว่ามันเตะไหมเออแค่นั้นแหละ
เพราะท่านป๋าเรา
ไอโจเตะมันก็เตะ
ป๋าขามแรกกับเราเนี่ย
ผมชนะผมได้ทอง
นึกว่าทอง
เขาข้ามดีนะ
ก็เข้าใจ
แต่ว่า
แต่เขา
มันก็อยู่ที่ตัวยกมันยกไม่ได้เขาทำอะไรไม่ได้เขาเขาไม่ลากไงแต่ก็เขาลากเขาไม่ลากเขาลากไม่เป็น
ไม่ฮึดเขาไม่ฮึด เขาไม่เกี่ยวผมดอกนะ
ผมว่าเอาเจ้า
บ่แต่เพิ่นเอาเอาเอาได้เบิด
เจ้ามายกหวยผมอ่ะต่อไปอ่ะเจ้าโจน่ะ
บ้าเลย
เอาหวัดดีนิวนะครับแล้วก็อายุคนเก่านะครับ
โจเขาว่าโจบ่เอาอยู่แล้วโจบ่เตะน้ำ ฮะ เออเข้าใจอยู่แต่หมายถึงว่าโจ ย่างไปหาโจโจเขาบอกอยู่แล้ว
แล้วก็
ก็สิเอาสามสองพุ่นน่ะ บอเขาเปลี่ยนเป็นออดแล้วเขาเปลี่ยนเป็นออดเขาเปลี่ยนเป็นออดถ้า
อ่อนเก่า
บอแค่นั้นผมว่านี่เอานี่เลยนี่เอาลูกพี่เจ้าเลย
ยก ผมกับเจ้าก็เอา
อ๋อเออ
เฮ้ยเจ้า เตะเตะทุกเหลี่ยม
ไอ้ไอ้กะลาได้เหลี่ยมยัง
จะยกให้เขาได้บ่ แต่เขาว่าพี่นี่ยกอยู่แล้วคนนี้ยกอยู่แล้ว
หัวกูกับแพ้มึงอยู่สวนผักอยู่มึงก็รู้อยู่ตัว
โจก็
ปลาหมึกสุกยัง นะครับชมต่อนะครับทักทายทอนพิศกนะครับทอนสนามหนองลีนะครับจีบโจห้าวนะครับป๊อกเดียวเข้ามาให้ไวเลยครับทอนป๊อกเดียวอ่ะโจห้าวเตะ ครับมาชมต่อนะครับฝั่งนู้นเป็น โอ้แหลมฉบังชลบุรีครับมาดูโอ้ยบางข้ามไหลครับงานเข้าแล้วครับผมว่าครับเอ้าอ๋อฝั่งนู้นก็ข้ามไหลครับ โอ้เย็ดเคข้ามไหลครับเดี๋ยวผมยังไงครับ เอาครับข้ามไหลยังไงครับงงครับผมว่าไหลหลุดแน่นอนครับ เตะจบผมว่าไหลหลุดแน่นอนครับหามส่งโรงพยาบาลครับ โอ้เหลี่ยมมีเยอะแยะไม่เล่นไปเล่นเหลี่ยมข้ามไหลครับ
นี่ยังไงนี่ ตกลงว่าไงทีมงานเรา
ครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดนะครับดูทรงแล้วฝั่งนู้น ข้ามไหลเจอข้ามไหลครับเอาครับฝั่งนู้นเป็นโอแหลมฉบังข้ามไหลครับมาปีศาจยกบังสุรินข้ามไหลครับโอ้โหเกี่ยวครับเอาครับข้ามไหลครับเจอไหลเจอไหลครับเอายังไงข้ามไหลยังไม่บังสุรินโอ้โห
เอากำปั้นหรือเปล่ากำปั้นหรือเปล่า
โอ้เหลี่ยมข้ามไหลนะครับท่านผู้ชม
โอเคป่ะแต่ลงรายชื่อไว้ที่ไปตอนไหนเนี่ย
เหลี่ยมบ้าบ้า
ตอนนี้เลย
ใช่ จากคู่ผมก่อนแล้วก็เราคู่
ไอ้แท็กซี่เขาเป็นเหรอข้ามไหล
วันนี้จะได้บอมไปไหนตัวไง
โอ้ยดีมาบอมยังเตะตั้งหลายเกมมาเจ้าเนี่ยพี่มาบอมอีก
ฮะ นะ นะ
เจ้าเตะไล่เกมกันเสียได้บ่
อะยังไงครับข้ามไหลนะครับโอ้โห
ฮะ นั่นแหละมัน มันเมื่อยแล้ว
ฝั่งนู้นเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดใช่ไหม
เบิร์ดเซิร์ฟเบิร์ดเซิร์ฟ แจมอะไรพี่บัง
ปีศาจก็ ปีศาจก็เสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดนะครับ
เบิร์ดเซิร์ฟเบิร์ดเซิร์ฟ
ต่างฝ่ายต่างเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดนะครับ แต่ว่ารับทุกอย่างข้ามไหลนะครับท่านผู้ชม
มารับมารับ
เสมอโอครับอามาโอนมาเลยครับทอนวิศกครับ
อ๋อแต่ไม่ว่าพี่คนนี้ดีกว่าพี่โมดอยู่แล้วถูกไหม พี่คนนี้ดีกว่าพี่โมด ที่ฆ่าเขา พี่เสื้อขาวนะ
เขาท้ากันอยู่พอๆกันเขาท้ากันอยู่เออ
ไม่ เพราะว่าพี่โมด
เขาท้ากันอยู่นะ
พี่โมดอาร์ตก็พี่โมดอาร์ตก็โดนเราไปแล้วไง
มันไม่มากันเออเขาท้ากันอยู่ก็ลงเหลี่ยมไปแล้วข้ามปี ไม่แตกต่างกันหรอก เตียมอนเขาก็มีมีลูกลากไงตรงนี้ลากไม่เป็นไง
ดีโมดยังแพ้เรา
เราจะเบิร์ด
ดีโมดยังแพ้เรา
ไม่ให้
โอ้เดี๋ยวเบิด อืม แต่ว่าบัดน้ำลงไปจะแจ็คเป็นยังไง
กูละสองร้อยไปเอ้ยยังไปกินหนักเขาเพราะอยากเล่นซื่อๆว่าเคยเตะคู่กันนี่เตะของกันบ่เนี่ยลองมึง
ไม่ ว่า ไม่ ไม่ ฟุตบอลทำพิษเขานะเมื่อกี้กลายเป็นเป็น
เอาพี่แจ้ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
กินเลย
โอ้เนี่ย โอ้ตามนึงเลย
สามต่อหนึ่งครับโอ้โหน่าจะ อย่างไรครับตีครับ โอ้แหลมฉบัง ลากมาตี เดี๋ยวนะ เอาเหมือเถิบเหมือเถิบ
เอาศอกหรือเปล่า
เหมือเถิบเร็วเหมือเถิบ
ผมเป็นแบงค์กับเขาตัวนี้
อ่าครับสี่ต่อหนึ่งครับ ทอนทอนทอนหนองลีบอกว่าเสมอฝั่งนู้นโอ้น่าจะใช่ครับ เสิร์ฟขาไม่ถนัด ทั้งคู่นะครับ รับทุกอย่างข้ามตะไลนะครับ
คนสองคนมีสิทธิ์
เสิร์ฟไปครับโอ้แหลมฉบังโอ้ชลบุรีตีมาครับลูกนี้ปีศาจยกไปบังกุลี โอ้ยกล้นได้ครับลูกนี้
เออแปรกินเลยแปรกิน
สองต่อสี่นะครับเอาครับ กี่บาท ทำไมร้อยมีเศษร้อยหกสิบ เอาตังค์ไปเลย
อ่าทางนั้นเลย ไปครับลองมึงมา
สามสองสามสองเสิร์ฟต่อสามสอง
มากินปลาหมึกกัน
พูดแต่ว่าเขาก็ คุณนี่เขาก็เสิร์ฟกินได้นี่หว่าลืมไปใช่ไหมตอนเขาเดี่ยวกันเขาคนนี้เสิร์ฟเขาเสิร์ฟซ้าย
ซ้ายเหรอ
ไปเรียกกินปลาหมึก
ครับเลยครับเสิร์ฟซ้าย
ใครเสิร์ฟซ้าย
นี่ไง คนนี้เขาไม่กินเขาไม่คนนี้เสิร์ฟซ้าย คุณปีศาจเสิร์ฟซ้ายไม่กินเขาเขาก็เลยเอา
ได้เขาก็เสิร์ฟซ้ายเหมือนกัน
อ๋อ อะไรวะ
คนนี้เนี่ยใจเนี่ยคนนี้ใจถึงจริง
ปลาหมึก
ไล่ไล่หลุด <laughs> ไล่ไล่หลุดนะ ไม่ได้
สองต่อห้านะครับ ฝั่งโน้นเป็นโอแหลมฉบังนะครับโอชลบุรีเหลี่ยมนี้รับทุกอย่างข้ามไหลนะครับเสิร์ฟข้างไม่ถนัดนะครับมาครับใครจะหลงเหลี่ยมใครครับ ปีศาจขาไม่ค่อยดีนะครับขาไม่ค่อยดี ปลาหมึกทำไมเย็นวะ
ห้าร้อย
งงวะ
กำลังจะจิ้มบอกว่าไม่กำลังกินก็ไม่เอา
ปลาหมึกทำไมมันเย็นน่ะ
คนกำลังจะจิ้มร้อน
ทำไมมันเย็น ทำไมไม่ร้อนร้อน
มันโดนน้ำเทียบน้ำจิ้มเย็นเลย
ไล่มาทางศอก
น้ำจิ้มหน้าหนาวเนาะ
เอาบ่
เหรอ
หรือเปล่า
กินเนี่ยอะไร
ไปลงเรือการไว้ทีไปบอกเขาไว้ที
สองหนึ่งอ่ะ อ๋อหมายถึงเสียเป็นต่อสองหนึ่ง ต่อสองหนึ่ง
นี่ไปเรียก เสิร์ฟต่อสามสองเสียเท่าไหร่
เสิร์ฟต่อสองหนึ่ง
โอ้ยจะสองกันยานอยู่
บัง เอาสามไปบัง
อย่าไปนั่น
สู่ทางคนสู่ทางนั้นมาเลยทางนั้น
สาม นั่นแหละมันเพิ่งหกกับ
ใช่ใช่ใช่
หกกับ
ทางนั้นอ่อยจริงทางนั้นถนัดนะอ่อยจริง
สองเอง ให้มันขาดแล้วไปต่อห้าต่อหกยังได้อยู่ถ้ามันขาดแล้ว เขาลองเขาก็ลองร้อยเดียวอยู่ดี
เหลี่ยมนี้รับทุกอย่างข้ามข้ามไหลนะครับ เสิร์ฟข้างไม่ถนัดใส่กันนะครับ
ไป
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้จักเขาฮะไม่รู้จักเขา
ลืมกล่อง
เออไม่รู้จักเขาปล่อยให้เขา ผู้หญิงอะได้อยู่
ก็บอกว่าเดี๋ยวผม ไหวไหม
รอเตะสองสองนี่เว้ย
บอ ไหวว่ากันดิ เรื่องมันไหววะ
ฮะ
เอาถามตรงๆไหวไหม
สองเลย
สงสัยปีศาจหลงเหลี่ยมนะครับ
ฟิตฟิตเลยน่ะ
หน้าใหม่เนี่ยฟิตๆเลยใช่ไหม อุ้ยกอง
ปลาหมึกมันต้องกินร้อนๆ
อุ้ย
ปลาหมึกมันต้องกินร้อนๆ
ไม่ไม่เสียงเสียงไม่ออกแล้ว
ปลาหมึกปลาหมึกเอาร้อนๆเลยไม่ไม่ไม่ต้องเอาน้ำใส่มาอีกจานหนึ่ง เอาร้อยห้าสิบพอเพราะว่าตังหมดแล้ว
เอาถ่านเอา ถ่านไว้รอบๆด้วย
ได้ได้ไม่ต้องผสมไม่ต้องเอาน้ำใส่ผมกินร้อนๆ
ไปดีไปคุยดิมัน คู่ต่อคู่ไหน
ได้เตะอีกแล้วของเราอ่ะสองสองอ่ะ
เออ
เอ้ยสามสองอ่ะ
ก็เอาสามสองไม่เอาขี้เกียจเอา
เอ้ยสองสอง
ถ้าสามสองต้องปาวาดยกนู่นน่ะ
ได้
เพราะว่าปาวาดเสิร์ฟได้ด้วยอะไรด้วยเกี่ยว
จะกินร้อนๆไง อืม อันนี้มันทำไมมันเย็นน่ะ นะ
ไหล่หรือแขนครับไหล่หรือแขน ฟันตีศอกหรือเปล่าครับ
เมื่อวานก็
มันช่วงไหนมา
เมื่อวานก็อุดหนุนสองร้อยนะเมื่อวานน่ะไม่ลดเหรอไม่ลดเหรอ
ถอดเสื้อดีกว่าถอดเสื้อจะเห็นได้ชัดไง
โอ้เลี่ยมดี
เฮ้ยกินไหม เชฟโยเล่นเล่นปังกีตาร์เหรอโอ้คนทำไมมันซวยอย่างงี้อ่ะ โอ้ต่อห้าสี่เย็ดเค พระปีศาจ
หรือเปล่า ไหปลาร้าหรือเปล่านะ
ไป
สายไหปลาร้าไม่ได้นะ
เย็น เย็น มันเย็น
ลองไข่ป่ะ ลองสักลูก
สั่งแล้ว กินกินแล้วอะไรกินมาหมดแล้วกินทุกวัน เนี่ยฮะ
ลองลอง
เตะก่อนดีกว่าไปเร็วไปคุยด้วยเตะก่อนเร็ว
เชฟโยไปขอนแก่นนะครับทศพลนะครับเอ่อทัศพลครับ ทัศพล
เดี๋ยวพี่เขาจะกลับก่อน
แก้วลือไปครับแกบอกแกไปขอนแก่นนะครับ ถ้าแกไม่ไม่ไม่โกหก เหลี่ยมนี้รับทุกอย่างข้ามเฉพาะไหล่นะครับ
มันจะจิ้มมันนะเพราะว่าผมอยากจะรู้ว่ามันเย็นยังไง
อ๋อมันเย็น มันเย็นผมกินร้อนๆมันจะอร่อยผมไม่ชอบของเย็นผมบอกก่อนเลย ผมเป็นคนที่กินยากนะ ร้านไหนอาหารไหนอร่อยผมถึงจะขี่ไปกินนะรถผมเป็นคนแบบนี้แหละ ผมไม่ผมไม่มีตังค์หรอกแต่ว่าผมจะหากินที่ร้านอร่อยอร่อย
กินอาหารเย็นๆมันเหมือนอะไรวะ
อืม
เหมือนงานศพใช่ไหม
ผมจริงๆผมถ้าเจอร้านขายข้าวนะถ้าค้าขายข้าวเย็นให้ผมกินนะ
มันเย็นๆ เขาคือ
กินครั้งเดียวครับ
เขาคือผ้าเขาคือผ้า
ได้เงินผมครั้งเดียวแค่นั้นแหละแม่ค้า
เขาคือผ้า เขาพากันถามเทพโยไปขอนแก่นบอกขอนแก่นบอกคอมเมนต์มามันเป็นยังวะ คอยนี่ไหม
เอาคือว่าสิไปผมก็เลยถาม
บ่แม่นคอยนี่แหมเป็นยังจังบอบอไปแหม
อ้าวทำไมไม่ไปสรุปแล้วไปไม่ไปบอกเขาว่าไปแล้วนะ
ไปอยู่
ไปเสียไกลยัง
ไปขอนแก่นเนี่ย
เชฟโยมเมื่อคืนอ่ะคนติดตามสามร้อยอ่ะเชื่อไหม คนเข้ามากดติดตามสามร้อยคน แสดง
ปีศาจหลง
แสดงว่าฝั่งนู้นเลยเนาะมาจากชลบุรีอ่ะ
อ้าวคนติดตามช่อๆกับเริ่มมีขึ้นเนาะ เอฟ ซี เขาชนะบ่อยเนาะ
เออ
แกไม่ค่อยเปิดตัวเนาะของเขาเนาะ
โอ้คนติดตามคืนนึงอะสามร้อยคนเยอะนะเป็นประวัติศาสตร์เลยเมื่อคืนน่ะติดตามผม จากหมื่นเจ็ดอะเทพโยตอนนี้เลยสองหมื่นกว่าเอา
ข้ามไหลก็เกี่ยวได้งงมากเลย เรียบร้อยห้าสี่เทพโย
เหลี่ยมนี้บางตุรินเสียให้แอดมินไปแล้วพันสองครับจำได้นะครับที่สาทรนะครับเตะกันนะครับ บางตุรินนะครับเหลี่ยมนี้จำได้ครับเสียให้แอดมินพันสองครับ <laughs> บางตุรินข้ามไหลนะครับ อ่าเหลี่ยมนี้แอดผมน่าจะข้ามเดี๋ยวก่อนนะ
คนหนึ่งเงินเป็นคนขายปลาหมึกเด้อ
ผมข้ามขา <laughs> แอดมินข้ามขานะครับบางตุรินกะว่ากินแอดมินได้นะครับกินไก่แจ้ได้ที่ไหนได้ครับโดนพันสองนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยรอๆหน่อย เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ได้ไหม
ตัวยกผมก็จะเป็นเจ้าแอมสาธรนะครับ เหลี่ยมนี้กินบางตุรินพันสอง
เป็นเป็นทุกเหลี่ยมเย็ดเข้
เร็วสิจะได้เตะคู่ไหนเออ
นี่น่าไอเทพโย อ่าไอทอนในสนามน้องลีบอกว่า
หลังจากผมอะ
ทำไมไม่เตะก่อนนะ
สู้ฝั่งนี้ไม่ได้หรอก
จะบอมอะไรอีก
ไม่ได้เงินก่อนเอาชัวร์เลย
เทพโยขอแบ่งเขาเหรอ
ตัวอะไรขนาด
ต่อห้าสี่
แบ่งเขาอะไรเอาฝั่งเอาฝั่งพิจารต่อห้าสี่
บ้าไปต่อได้ไงแต่ก็ไม่รู้เวทเหรอแกฝั่งนี้เขาดีจะตาย
ก็เหลี่ยมไหลไงใช่
ไอ้ทอนชลบุรียังโทยังพิมพ์มาบอกว่าเอาฝั่งนี้เลยเล่นฝั่งนี้เลย หมดครับเทพโยเล่นเล่นฝั่งปีศาจครับคนซวยครับซวยอีกแล้วครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แกซวยจริงๆครับแกเล่นปีศาจแกเอาปีศาจต่อห้าสี่นะครับเหลี่ยมข้ามไหลนี่แหละครับฉายาก็บอกแล้วครับเนบิวล่าถึงบอกว่าเทพโยเหมือนโดนคำสาปครับจริงๆครับ
ย่างไปไม้กัด
อาทิตย์นี้ผมว่าจะพาไปทำบุญสิบวัด อ่าเขาบอกว่าเดินไปหมายังกัดครับซวยไม่ซวยครับคิดดู
ถอดมาแล้วเว้ยถอดแต่รองเท้ามาแล้วป๋า
ขนาดเดินหมายังกัดนะครับ อาทิตย์นี้ว่าจะพาไปทำบุญสิบวัด
ที่หัวทำหัว
โอเคนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาชมพม่านะครับโอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเข้ามาชมพม่าต่อนะครับ
เดี๋ยวอยู่สองร้อยบอกเขานะ
อ่าปิยนัทห้าห้าใช่ครับโอเคครับใสใสตอนนี้สุดโอเคเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่เจ้าโก๊ะกระดาลงสนามนะครับโอเคครับสวัสดีครับ